สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOWA Entertainment นะคะ วันนี้นะคะมาอ่านดวงต่อกันนะคะ วันนี้ปูจะอ่านดวงให้กับคนที่เกิดในวันที่ห้านะคะ ก็ดวงชะตาส่วนใหญ่ของคุณนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ปูขอฝากนะคะผลผลงานเพลงนะที่ปูได้แต่งขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ได้ร้องเองนะคะ บางเพลงก็มีอาจารย์มาแต่งให้แล้วก็ร้องให้ก็มีนะคะ เดี๋ยวปูจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้กันแล้วกันค่ะ มาอ่านดวงกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันที่ห้านะคะ ดวงชะตาส่วนใหญ่ของคุณนะคะก็คือ คุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณอยากได้อะไรคุณก็จะทำนะคะอ่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จนั่นเองค่ะ อะไรที่คุณคิดแล้วคุณทำนะคะ นั่นคือจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จของคุณนะคะ เพราะผลสุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณได้ตั้งใจที่จะทำนะคะ มันจะสำเร็จนะคะอ่าเขาบอกว่าสิ่งที่คุณอ่าต้องการเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์นะคะ ก็คือมันเป็นไปไม่ได้สำหรับคนอื่น แต่สำหรับคุณนั้นคุณทำได้นั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันดีนะคะกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงชะตาส่วนใหญ่ของคนที่เกิดวันที่ห้านะคะ คุณรู้นะคะว่าอะไรที่กำลังจะรอคุณอยู่นะคะ คุณรู้นะคะว่ามันมีสิ่งที่ดีเสมอนะคะ รอคุณอยู่แล้วคุณก็จะเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่ ชอบเดินหน้านะคะ ไม่ชอบถอยหลังนะคะ แล้วคุณก็มีทุกครั้งนะทุกทุกครั้งที่คุณเดินเดินหน้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตของคุณนะคะ ผลสุดท้ายแล้วในตอนจบนะคะ คุณจะเป็น เหมือนจบด้วยดีอะนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่ ผ่านอะไรไปได้ด้วยด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณไม่ได้ มีใครที่คอยช่วยเหลือหรือสนับสนุนคุณเป็นจริงเป็นจังนะคะ คุณสามารถเดินได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วตอนจบเนี่ยคุณก็เป็นคนที่ ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ บางครั้งนะคะ คุณก็จะมี plan นะคะ เวลาคุณ plan อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณจะต้องทำมันให้ดีนะคะ แล้วก็ดียิ่งขึ้นนะคะ คุณคุณมองว่าประมาณนั้นนะคะ ว่าการที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องทำให้ดีกว่าที่ตัวเองคิดไว้นะคะ คุณอาจจะคิดไว้อีกอย่างนึง แต่ว่าเวลาคุณทำเนี่ย มันดีกว่าเดิมนะคะ มันดีกว่าในสิ่งที่คุณคิดนั่นเองค่ะ ในชีวิตของคนที่เกิดวันที่ห้านะคะ ถ้าคุณมีเพื่อนนะคะ หรือเป็นเด็กนะคะ หรือคุณคบกับเด็กนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ จะมีความสุขมากๆนะคะ การที่คุณได้ มีเพื่อนนะคะ ที่เป็นเด็กเนี่ย มันจะดีนะคะ จะดีสำหรับตัวคุณนะคะ ก็ ก็ไม่ใช่ว่าคนที่เกิดวันที่ห้าเนี่ย มีเพื่อนอายุเยอะกว่าเนี่ย มันจะไม่ดีนะคะ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีเนี่ย ก็คือคบเด็กเนี่ยเป็นเพื่อนจะดีที่สุดนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ หาความรู้ใส่ตัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่ห้านะคะ เป็นคนที่มีความรู้เยอะนะคะ ความรู้แน่นนะคะ เป็นคนที่ชอบศึกษานะคะ ชอบค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ ให้มันให้มันกระจ่างนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่ ชอบอะไรที่มันที่มันที่มันจริงอะที่มันเหมือนกับลักษณะแบบ ขอข้อมูลที่มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วข้อมูลที่คุณได้เนี่ยมันต้องชัดเจนนะคะ คุณถึงจะ คุณถึงจะเชื่อนะคะ เชื่อในสิ่งสิ่งนั้นนะ อ่า เขาบอกว่าอะไรที่เมื่อไหร่ที่คุณให้เนี่ย คุณก็จะได้รับนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ เงินนะคะ คุณรู้ว่าคุณจะต้องเก็บเงินยังไงนะคะ คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะ แล้วก็ ใช้จ่ายเก่งเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยคือไพ่ บอกมาประมาณนี้นะคะ มันเป็น จุดถ้าจุดเริ่มต้นเนี่ยของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาบอกว่าถ้าคุณให้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย คุณก็จะได้รับเงินตอบแทนนั่นเองนะคะ แต่ในดวงชะตาของคุณก็คือคุณเนี่ยเป็นคนเก็บเงินเก่งแล้วก็ใช้เก่งนั่นเองค่ะ ในเรื่องของยานพาหนะหรือในเรื่องของการเดินทางเนี่ย คุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยนะคะ เป็นคนที่เป็นดวงชะตาที่มีการเดินทางเป็นประจำนะคะ ไม่อยู่กับที่นะคะ แล้วก็ การเดินทางของคุณเนี่ย คุณจะต้องตรวจสอบนะคะ ยานพาหนะหรืออะไรเนี่ยให้ดีนะคะ ควบคุมให้ดีนะคะ แต่คุณอ่ะมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเดินทางนะคะเมื่อไหร่ที่คุณได้เดินทางนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในเมื่อนั้นนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่คุณ แพลนอะไรสักอย่างหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ย คุณมักจะเป็นคนที่โชคดีนะคะ โชคดีก็คือคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณได้แพลนเอาไว้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นจังหวะเหมาะๆมัน มันเหมือนคุณเป็นคนโชคดีอ่ะ มันก็จะมีโอกาสหรือมันจะมีจังหวะเหมาะๆสำหรับชีวิตคุณมา มาหาคุณตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดวงดีกับในเรื่องของการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณต้องลงมือทำนะคะ เพราะว่าถ้าคุณจะทำอะไรสักอย่าง คุณก็จะสามารถทำได้เพราะมันมีโอกาสเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ มันคือจังหวะที่เหมาะสมนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่ห้าเนี่ยไม่ว่าคุณจะแพลนอะไรหรืออะไรมันก็จะมีแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะทุกทุกครั้งเลยนะคะไม่ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็จะเชื่อมั่นในตัวของคุณเองนะคะแล้วคุณก็จะพยายามที่จะกระตือรือร้นนะคะที่จะทำมันนะคะคุณจะ ทำมันอย่างเต็มกำลังนะคะเต็มความสามารถของคุณนั่นเองค่ะอันนี้คือ ดวงของคนที่เกิดวันที่ ห้านั่นเองนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดติดตามให้ปูด้วยนะคะและเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ